สวัสดีสวัสดีพี่น้อง <laughs> ข้าสุกทักทายสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องมื้อนี้นะอยู่เฮือนเด้อจ้าพี่ขวบตำมะคุงอยู่เฮือนบ่ได้ตำอยู่หน้าเนาะมันกับสะอ่อนส่วนสะดีมเนี่ยเพิ่นยังเฮ็ดแล้วก็อ่องกับปูเพียงเพิ่นอยู่เฮือนจังได๋เพิ่นมานำหลังเนาะพักผ่อนอยู่เฮือนหากันแล้วข้าวแล้วน้ำจังได๋ก็สถานีต่อไปก็แม่นลกมันเด้อ
อยู่
เอาแห้งไว้ลกมันต่อเด้อจ้าแล้วเขาออกทงเขาป่าเขาป่าแล้วก็ออกทง
เอาทองแล้วอยู่เฮือนก็กินตำ
ชีวิตประจำวัน <laughs> เกี่ยวไปวนมาเฮาก็พักผ่อนอยู่พักผ่อนเอาแห้งแล้วก็ไปเฮ็ดต่อเนาะพี่น้องเอาเผ็ดบ่อ่อน
บ่
เอาจนแบบตาสวนออกบ่
ก็บอกว่าบ่
มาเบิ่งดู
<laughs> มันบ่กินเผ็ดบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะมันแสบท้อง
เอาบ่เผ็ดคักสะพริกอันนี้มันบ่ได้เผ็ดคักมันเป็นแบบหมากๆปลายมันเด้อืมตำเบิดหมากมันน้อยคนตำยังบ่ทันละอาบน้ำเด้อพี่น้องนอนตื่นขึ้นมา
จับกล่องมาทันอาบน้ำเว้ยกัน
ชูรสใส่หลายก็แซ่บหลายหมากหุ่งเราหลายเนาะพี่น้องเราก็ต้องใส่หลายกินนัวอย่าเอาสูตรสะแหลไปเฮ็ดเด้อ
เอาละเห็นว่ากันดิ
ห้ามห้ามเอาสูตรสะแหลไปเฮ็ดมีอันหอยนางรมหอยนางรมกับหอยอ่อน
หอยดองพี่น้อง
หอยดองสะอ่อนเอามาเพิ่นมากินแต่ว่ามันก็สุกละ
แต่ออนบ่มัก ออนมักอีกแบบหนึงอ่ะพี่น้องหอยดองเป็นขวดสีเขียวดอกมันสิแสบนัวกว่า
มันมีมันมีสองบ่
มันมีหลายมันก็มีหลายอันเจ้าเนาะหอยดอง
มีสอง ปลาแดกตำแต่ดำซื้ออาหารตำหอมดาปลาแดกตำ
ชื่อฮันบ้าเออดีบ่
หาดเออลีเออนัวนัว
เราขายบ่
อืมถุงห้าพันห้าพันสิบพันแล้วแต่เราอยากซื้อ
ไอ้ต้องหาบ่
อืมพอตำเท่านั้น
ปลาแดกขานตามเขาจะปรุงเลยเด้พี่น้องมันสินัว
หอมอื
โอ้ปลาแดกพี่น้อง
มหอมจับเบิ่งหัวก่อนสีกหน่อยหนึ่ง
อืมกลิ่นหอมแม่งเลย
หอมเนาะ
ไก่ใส่มะนาวแล้ว
ยัง
ใส่มะกอกก็แซ่บเด้มะนาวก็ได้
ใส่มะนาวแล้วมะกอกมันอยากดำบ่ค่อยมักปานใดมะกอกหั้น
บ่มีหมกเรียนก็ใส่มะนาว
อืมใส่มะนาวก็ส้มนะใส่ส่ำมีอะพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่มีใส่มะนาวก็แล้วมักเล่นผู้ใดมักแบบอยากหยำมักเล่นนำก็ใส่นำมันมีครบก็ใส่ให้มันครบ <laughs> มันบ่มีครบก็ใส่ส่ำมีตามมีตามเกิดเด้อพี่น้องนี่อืมน้ำมะนาวหลายแรงเลย มันโขกตำมันรู้มันดูหลาย <laughs> มันเป็นเส้นมันสิแตกละสิได้ออกหน่วยใหม่ละ เป็นนัวละลาย ชิมค่ะ อืมใส่น้ำตาลหลาย
บ้านบ่
อืม ใช่ตัวที่ใส่บ่มกองยังอยู่นั่นอันสนนางอีแม่ละปาดบ่เบิดฮะ
บ่ใส่ใส่นี่พอใส่ถ้าใส่ก็ใส่แต่มะนาวพอ
เนาะ นี่พี่น้อง ฮะอ่อนขึ้นมาแล้ว
เออเด็บมาโลด
เออ มาเลยมาเลยกำลังตาม สวัสดีมากแล้วพี่น้อง
ใส่
สีอ้องกับฟู
ใส่เอื้อ
ได้ละ อีแม่เอิดปุ๊บมาออกกับปูยุ่นนอนเวนขาดนอนเวน
ได้ไหม
ทงหนึ่งผลพี่น้องก็สิกินหมดก่อน
ว้าว
กำลังสอนอยู่นะพี่น้อง
สอบยัง
สองอย่างเด้
สอบยางนางงามบ่ เบิ่งเบิ่งอันประกวดนางงามหลาย
นางงาม ไปไกลข้างงาม เมื่อมาไปนั่งงานร้านพี่น้อง เขาจะว่าบ่ผ่านดักหนาตาบ่ผ่าน ต้องเก็บเงินไปทุบหนาไหม มันจะเสียห้อยเลยวะหรือว่าเด้อ
โอ้ยอาจจะแซ่บ
โอ้ยบัดถอกเส้นจานจังโหยอ่ะ
เนี่ย กินอยู่บ่ผักกาด
เอามาเบิดเลย
เอาผักกาดมานำได้
ถ้าเพื่อกิน
ถ้าผักบกอ่อน โอ้ยจำกะทินกันกินเมื่อก่อนทงหนึ่ง
อู้กินปลาแดกให้บ้างอันนี้แต่ว่าบ่เผ็ดเป็นเนาะ บ่ได้กินแล้วบ่เผ็ดกัน ปลาแดกอ่ะ อู้ไก่ก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเอาแลแลแลสิไปทางจน
เชื่อ
ไปนาบ้านเฮา
ไก่คาเฟ่ เอซี่ก็ถามตลอด
บ่ไก่เฮือนซะแหล่ค่ะเป๊หลายโตแฮงเลย
มันนำเสือนำแนวแม่มันเด้ลูกมันแพ้แพ้ได้ ลูกกันไก่คาเฟ่น่ะ
ไปตั้งตะบักข้าง
เอาเห็นหน้าข่อย
เรียบร้อย
อะไรวะห้อยห้อยดองเหรอ
อืม หอยดอง ความลงนี่เลยว่าแห้งเลยเนาะตั้งไว้เบิ่ง
น่ากินนะ เออ
จับเนี่ยเอา พยายามนี่ความ
แซ่บ
อืมน้ำปลาแดก
ห้อยดองนะ
อืม
มันอันนั้นมันสมสมแล้วไล่มือละ
มันสมกินกับเอา
มันได้มาแล้วมันกัดอ่ะ เป็นพี่น้อง
อื้อหือน่ะพี่สินหวานได้ปะมันตะยะ
คนอาบน้ำแล้ว
เอาสิไทยคู่มีบ่
เออเอาก่อน
เอาถ่ายรูปเอาถ่ายรูปอ่ะ เฮ็ดคนบ่อาบน้ำว่าคนอาบน้ำ
เอาเอาวิดีโอเลยนะ
หกไหนจังหน่อยหกกระถิน
วิดีโอเลย
เอาหนึ่ง
มาอยู่อ่ะ
เฮ้ยมึงวันจะอยากนั่ง
<laughs>
โอ้พี่น้องตอนนี้กะเช้าเหล่ได้ตำไว้ซะดี มันจะแซ่บนะพี่น้อง
จะแหลเป็นผาเบื้องหลัง
สิค่อยมากระทินกันเด้อ หมอกกระทินกับนี่
เอาแม่เขียมมั่วนะเดี๋ยว
ฮะเอาใส่เลยว่ะ
พอกระทิงก่อนพอ
ใช่
หรือว่าสิกินอ่ะอ้าวโอ้ย
กระทิงก่อน
เอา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 
โอ้ยเห็นเป็นควันนะว่าว่าอะไรอยู่อ่ะ
เดี๋ยวแต่
ใส่เหลาะแล้วแต่ตามใจ
มาเด้อตำบักหุ่งแบบบ้านๆเฮาบ่แม่นฝีมือซาดิมดอกเด้อ ฝีมือซาแหล่
ว้า ว
บ๊ายบาย
ว้าวว้าวว้าว
อื้อหือ
ว้าวว้าวว้าว
โอ้มันแม่นอยู่บ่เห็นแต่เอ็นว่ากะกะทินน่ะ
อืมแมงวัน
เอาเก็บหมูนำบ่
เออเขียวมอ
มาเด้อทุกคนเด้อ โอ้
อ่ะ เดี๋ยวเนี่ยหอย
ก็กระเพาะ
ใส่ตั้งแขนมัน
เพียงหน่อยขลิน
อ๋อ
เสียงก็หอกเอา
เป็นเพียง
เพื่อนข้างๆพี่น้องก็จะเป็นยามู
อืม มาเด้อทุกคนเด้อ
ชิมดูเดี๋ยว
จ้ะอืม
โอ้ย
มันนะ คิดว่าอยู่บ่สามคนน่ะ
เบิ่งสิชิม เบิดนะอุ๊ยทานางบอกงามเด้อพี่น้องอืม
เมื่อบ่ เมื่อหมดแล้ว
กินมังกร อืม อืม
จ้ะ
ตำด้วยเพียง ตำหมากกระทิน
น้ำมันมึงก่อนน้ำมันน่ะ
ง่ายมาก อืม อืม
ตำแบบบานๆแบบนี้สิแบบนี้เลยพี่น้องแซ่บคัก
ไม่เผ็ดนะเดี๋ยว
เฮ้ย
เผ็ดเนาะ
อืม
บอกเท่าไหร่เอาเอาบ่เผ็ดเอาได้นะ
อืม อืม บอกเห็นไม่ได้ชด จำหอยนางรม
หอยดองพี่น้องหอยนางรมหอยดอง
หอยนางรมนี่นะ
แต่ห้องรวมรวมนะ
หอยนางรมดอง
มา
อืม
สดๆอุ้ยแมงวันแมงวัน
ไม่พักกาดตรง
แมงวันสงสัยได้กินปลาแดก
มันหอม
ปลาแดกของแท้ต้องมีแมงวันตอม
ประเดี๋ยวห้องแท้ตรงนี้กล้วยบักตู้เลย
ไอ้คนหมดตุ ปลาแดกสองพันปีมีเลี้ยงเด้
อืม
ทั้งพ่อบอกกินข้างหน้า แขกอยู่
อืม
อืมพี่น้อง
อือ
สดด้วยซะเดียว สดกระถิน
รสเดียว
แล้วก็ถึง
อืม
เจ้าสดีมามากินข้ามเปิมนะ
เอ้ย ปากคนใหญ่ก็จะอ่อน
เปาะ ด่ากันแต่จักนี่นะ เหยาะหรือด่าวะ
ยองได้ทำไงเดี๋ยวก็กินได้หลาย
นี่คือหูซึกเสียบๆคันๆหน่อยหนึ่งอะ อืมพี่น้อง
อืม
นั่นแหละ
กินคำงานอิ่มไว้ ไม่เยี่ยม
เบิ่งคือสิบ่เมิดดอกเด้อ
อืม
อยู่หลายนะ
ผักกาด
บ่ปานนี่จ้ะจ้ะ
นี่แหละ ห้ามไปเฮ็ดนั่น
เฮ็ดเที่ยงบ่เฮ็ดทานเพื่อง
อืม
ผักกาดต้นบ่
ผักกาดหิน ผักกาดหินผักกาดตัว อืม จะมากมา
สว่างกินตาม
น้องเจ้า
ตำบักหุ่ง
ถ้าป๊อกบ่กินบ่
คำตาสวยแก้มดูด
ถ้าปอกก็เห็นสีแรกเลย
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวลงมา
ไก่มา
แลกกันมาเดี๋ยวกันมาแต่หน้าผู้
ไก่ลงมาไก่อยู่ไก่
อืม
โย กันมากันสิเหยียบหัวมันได้นี่ก็หลุดนั่นแหละ
ไก่ลงมา
จับง่ายๆน่ะอันนี้ ก็อย่าเหยียบหัวบ่โหลดกันนั่งดัง
ไก่หน่อยลงมาไก่
หอยนางรมกับเขียบหมู สิล้มปากอยู่บ่ล่ะ ฮะ ล้มปากอยู่
อืม
อืม
อืมเจ้าค่ะ
อื ม
อ่ะชักอ่อนชักอ่อนอ่ะ อืม อือนี่นี่นะนาที่มันกระสีชี้เหลืองๆเนี่ยที่มันมาอาบน้ำก็ดีอาบน้ำเลย มันสมัครเลยพี่น้อง
จำอึคนมาอาบน้ำ อืมอืม
อืม
หอยดอง
เอามาทูเลย
ส่ง เอาไม่ลงปนน้ำ
ลายมือแล้วพี่น้องเอ้ยห้อยห้อยบ่อาบน้ำ
เอาไปก่อน จะมุกจะว่าอะไรหอยอ่านเฮ้ย
เอา
หอยบ่อาบน้ำ หอยดองไว้ได้มือ
อืมหอยยังไว้หอยหอยแซ่น้ำดอง
อืม
เอามาอันข้างหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวจึงจะสมัครแหละก็สิขึ้นจมูกจะคอจะดัง
เจ็บปาก
อื
อืม
ม เออ
แบบนั้นไง
มากินตัง ไปแฮะ กินตัง กินไว้แท้
ยังไว้ ยังไว้ยังไว้ยังรถมา
มามาด้วย
อยู่นี่ไกลๆนี่
ปานทอง
สบายดีพี่น้องพักมาได้เฮ็ดอันนั้น
เอาว่าจะเอาซิปโตพุดกลม
เจ้าตัวหาม
อืม
อธิษฐานเพื่อ
ขาวมาเนาะ
ถ้าขี้โมบอกผู้สาวเรียนคิวกันเขามาเพิ่นว่าเพิ่นเหรอ
อืมโอ้ย
อ้า
เล่น
อีแม่เราบ่เข้าใจ
เล่นคิวเขามาจีบแก ไม่ได้ป๊อกมึง
สาววัยรุ่นเถอะ
อืมถ้าไหนว่า
คนรอ
ถ้าไหนว่าเนาะ
สป๊อกเจ้าได้อยู่บ่กบน่ะจะพูดแถวน่ะนะ บัวแถวผักห้องนะ
กุ้งมันกุ้ง
ไว้มึงข้างกินเออ
ใช่จ้ะ
มาเรื่องผู้สาวสมัยเป็นบ่าว
อืม
กวดออกมาผู้สาวนะ
มาหลายๆใหม่กวดออกว่ะ <laughs> ผู้สาวตองปาน
ทำไมมาโกะนะ
กระสูไม่ใช่ปอกมาละจักคนเนาะไม่ใช่ก่อน
แซ่บอะ
ฮะฮะ
มันแซ่บมังกวน <laughs> ก็หายไปเลย
เนี่ยทำไทยเหรอ
อ๋อนั่นคือฮะ
อ่ะพี่นะกะทิหน้าท้องได้
แผลเลยครับ
เพราะการกินกระทินพี่น้องเขาเจนว่าคุ้งย่างคือเก่า มาเศร้านะ
ต้องไปเราไปต่างน้ำงัวให้ชม
ไปก็มืออือมือหนาไปแค่น่ะ ไปว่ามืออื่น
ใช่ป่ะ
แล้วผักหองเฮาเอาได้ไอ้น้องจอกสามโตว่ะน่ะ
แถวหน้าคุกเกี่ยวเขามือใดได้กบมือนั่นคุดไปเทื่อ
เอาปานไปกับไป ไปมาฮะ
ตัวหินใหญ่ไปตกคู่มันไปหมักปาน
อยากไปอยู่
เออต้นไม้อ่ะก็พัก ก็ปีนี้ อ่ะ
และคลิปลงครับ
ก็นั่นแหละ
พี่น้องหลังจากกินแล้วก็พากันแยกย้ายเมื่อเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานของไผลาวเนาะส่วนสแลก็สิหานึ่งข้าวก่อนเนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงตรงแล้วสิหาเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานก่อนเนาะแม่ยายป้อเพิ่นก็ออกไป ไล่เอางัวเนาะพ่อใหญ่ก็ไปเบิ่งควายเพิ่นให้สแลอยู่เฮือนนึ่งข้าวเอาเปิด <laughs> เสียงไกลกันเปิดน้ำเข้าถังเนาะพี่น้องนึ่งข้าวแล้วสแลสิหาอาบน้ำตะเว็นเพราะว่ายามนี้มันก็ค่ำไวเนาะบ่คือยามดำนาเนาะพี่น้อง ค่ำไวนานแจ้งบ่ยามนี้ก็เจ้าเอิ้นนะพี่น้องยามดำนานะนานค่ำแจ้งไวเขาเจ้าว่า สิหาเฮ็ดเวียกตะเว็นไว้แน่เนาะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วสิหาอาบน้ำไว้ตะเว็นเพราะว่าอันใกล้สิค่ำมาแล้วหัวลมออกก็เริ่มหนาวเนาะพี่น้องฟังสะแหลนะ เริ่มหนาวเข้ามาแล้วค่ำมาก็มีลมจักหน่อยอากาศเย็นๆหนาวๆเนาะฮอดยามมื้อเช้าตอนเที่ยงก็พออยู่ได้เนาะพี่น้องบ่ร้อนบ่หนาวเนาะธรรมดาอยู่ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สแลสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสแลเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อบ๊ายบายสวัสดี